มาเจอกันกับเจ้าคัน Good Cat อีกแล้วค่ะ วันนี้รถไฟฟ้าที่ต้องบอกว่าในตลาดบ้านเราในมือสองน่าใช้มากๆเพราะข้อหนึ่งเลยค่ะป้ายแดง 800,000 กว่า วันนี้มือสองเหลือ 600,000 ต้น และที่สำคัญนะคันนี้ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้400โล ตัวนี้เป็นตัว Good Cat นะ 400 Pro ค่ะ สีแดงหลังคาดำคันนี้ข้างในออปชั่นก็จัดเต็มให้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้อง 360 องศานะคะ cruise control ค่ะ ระบบเตือนออกนอกเลนเซ็นเซอร์รอบคัน Apple CarPlay Android Auto สามารถทำได้หมดเลยนะคะ เจ้าคันนี้ และสำหรับใครที่อยากได้คันนี้เรามีไฟล์ตรวจสภาพและจาก Full Inspection เพื่อรับประกันและการันตีว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ 100%ข้างในจะเป็นสีดำแบบนี้ ก็จะง่ายต่อการดูแลนะคะ ข้างนอกเป็นสีแดงหลังคาดำค่ะ ใครที่สนใจน้องคันนี้นะคะ หน้าป้ายตั้งอยู่ประมาณ600,000กว่าบาท 600,000ปลายวันนี้เอาส่วนลดไปได้50,000 บาทจากหน้าป้ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ออกรถ 0%แล้วไปผ่อนอีกทีหนึ่ง3 เดือนค่ะ ฟรี 90 วันไปเลยค่ะ โปรโมชั่นนี้รับประกันว่าทีเด็ดแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะรถไฟฟ้ามือสองที่น่าใช้มากๆในช่วงนี้นะคะ